DREAMKUNG ขายเสื้อเลยครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมทักไปที่เพจ DREAMKUNG เลยนะครับผมเป็น pre-order นะครับยี่สิบห้าตัวเท่านั้นใครสั่งซื้อตอนนี้นะครับได้มา live stream กับพี่ดิมได้ทุกวันอาทิตย์เลยนะครับเพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอย่าลืมมาสั่งกันเยอะๆกันนะครับ
ว้ายโอ้วานบานไม่ค่อยดีขาดทุนก็เยอะอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้ลูกค้าก็ไม่มีอีกโอ้ยเบื่อเฮ้ยอะไรอยู่บนเรือน่ะสองตัวโอ้โหหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเดี๋ยวกระรอกเหรอในหมู่บ้านนี้คนช่วยจัดการในพวกนี้เราได้นี่หว่าเทพเหมือนพระเจ้าลัคกี้บ็อกก๊อกก๊อกก๊อกไอ้นุ่ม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 
เออครับลุง
มีเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรครับลุงอ่า
เห็นเห็นตัวพวกนั้นปะมันยึดเรือเรือลุงอ่ะ
ครับ มาขโมยเลยลุงเหรอ
ใช่ลุงขายปลาไม่ได้เลยวันนี้
โอ้โหลุงแต่เช้าเลยนะลุงโอเคกี่ตัวเนี่ยลุง
แปดตัวเลยหนุ่ม
เฮ้ยเนี่ยมันยึดเรือลุงหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่
โอเคลุง
ลุงไม่มีทำมาหากินแล้วเนี่ย
โอเคผมสู้ผมช่วยลุงไม่ไหวหรอกแต่ลุงต้องร่วมมือผมนะ
ได้เลยหนุ่ม
โอเคลุงลุงเข้ามา
ไป
ผม
ไปเลย
ลุงน่าจะรู้ว่าผมเป็นใครลุงถึงมาให้ผมขอขอความช่วยเหลือ
เทียบเจ้าลัคกี้บ็อกไงล่ะ
ใช
ลุง่รู้
โอเคครับลุงหยิบของมาเลยลุง
โอ้ลัคกี้บ็อกลัคกี้บ็อกฟิวเจอร์เหรอ
ใช่ ใช่มันต้องมีของติดตัวบ้างลุง
จัดไป
อืมผมมานี่ชั่วคราวไงดีนะมีมีเหตุการณ์อย่างนี้พอดีไปลุง
อ๋อ อ๋อจะไปก่อนจะไปแล้วใช่ปะตื่นมา
ใช่เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรงั้นวันนี้มาช่วยลุงก่อนแล้วกันลุงมาปลุกอะไรแต่เช้าเนี่ย
ก็มันมันจะมามันตีลุงเจ็บแล้วก็ลุงก็ไม่สามารถไล่ผมได้
อ๋อโอเคลุง
มันตีลุงเกือบแบบเลือดเกือบเกือบตายอ่ะ
ได้ได้ลุงเดี๋ยวผมช่วยโอเคระวังตกนะลุงแม่น้ำหมู่บ้านนี้มันไม่เหมือนกับหมู่บ้านอื่น
นะ ลุงก็ทำงานมานานแล้วแหละลุงไม่รู้ลุงจะไล่มันออกไปยังไงดี
อ๋อ
ไล่ไปแล้วก็ไม่ไป
โอเคลุงคือแม่น้ำนี้มันหมู่บ้านเราสวยดีนะลุงหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านคนอื่นไม่เหมือนกันเลยเนี่ยดูดิฝั่งนู้น
ลุง อืม ลุงลุงก็อยู่มานานแล้วแหละที่เนี้ย
อยู่อยู่ตั้งแต่เด็กเลยเหรอลุง
มาเกิด ใช่ลุงก็ทำงานมาชาวประมงมาตั้งแต่สิบยี่สิบปีก่อนแล้วล่ะ
โอเคลุงคือเราเปิดลัคกี้บ็อกในนี้ไม่ได้ลุงไม่งั้นหมู่บ้านเราจะเกิดอาการเสียหายได้เราต้องมาเปิดตรงนี้โอเคเอ้ยเอ้ยเอาไปไม่ได้เหรอเนี่ยไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยลุง
ใช่ ไม่รู้ นี่ไงนี่ไงเออนี่ไง
อ๋อ โอเคลุงเอ้ยเอาลุงไปไม่ได้จริงอ๋อนี่
โอเค นี่ไง
เนี่ยลุงตรงนี้คือสถานที่มันมันไม่มีหมู่บ้านใครมันไม่มีของใครอะ
อืม
เราสามารถเปิดลัคกี้บ็อกได้
สามารถ เปิดไกลๆหมู่บ้านลุงได้
ใช่ใช่โอเคลุงไป
ไป
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมDREAMKUNGนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดลัคกี้บล็อกนะครับผมอยู่กับใครครับผม
บอมครับผม
โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมนะครับผมนะก็วันนี้เราสองคนจะมาเปิดลัคกี้บล็อกสู้กับชิปกับเดลใช่แปดตัวเลยนะครับผมนี่เรามาเปิดลัคกี้บล็อกเลยครับ
อ่า ลัคกี้บล็อกฟิวเจอร์ครับผม
ใช่ครับผมห้าสิบสี่อันครับผมก็เชียร์ใครระหว่างผมกับบอมแล้วก็ชิปกับเดลนะครับผมนะก็คอมเมนต์มา
แท็กกันได้เลย
ใช่
แท็กกันได้เลยครับ
จัดไปบอมเปิดเลยเพื่อนเปิดก่อนเลย
ไป
เปิดก่อนให้บอมเปิดก่อนนะเอ้ยเอ้ยประเดิมก่อนก็ดีเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ ไม่ดาบ <laughs> ดาบ
เปิดด้วยกันโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้ของดี
โอเคอู้ ก็ สเต็ง
โอ
แล้วก็ดิม
้ย สวยว่ะ
อู้ดอกดอกดิมเราได้เนี่ยของดีปะ
ไหนไหนไหน อันเนี้ยเอานี่ไปไหม
<laughs> อ่ะเก็บไว้เถอะเก็บไว้
เฮ้ย เจ๋ง
ได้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 
อุ้ยเหมือนกันเลย
โอ้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เกมแคนนะอันนี้เกมแคนนะจำได้อยู่
อย่าใช้อย่าใช้เก็บไว้ทิ้ง
ใช่เกมแคสจริง เคยใช้อยู่
โอ้ดาบ นี่ดาบคิดว่าสามดีดิ
โอ้โห คือลัคกี้บ็อกนี่มันน่าจะโหดอยู่นะท่านผู้ชมนะครับนะแนะนำแนะนำเลย
โอ้โห โอ้ เอ้ยอันนี้อันนี้คือน่าจะดาบโอพีนั่นแหละตีทีเก้าพันกว่า
ใช่แต่ไม่รู้ว่าชิปกระเดลนี่จะโหดขนาดไหนนะ
น่าจะโหดมากเลยแหละ
ใช่
โอ้
นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
แอปเปิลแอปเปิลโอพี
อะไรวะเนี่ย แจ๋ว คือลัคกี้บ็อกนี้น่าจะออกมาโอเคเลยนะ
เคียว
ใช่ไหม
อืมใช่
เออ รู้สึกว่าน่าจะดีพอสมควรนะครับท่านผู้ชม
เล่นดีกว่าไอ้บล็อกไอ้ Discord แล้วกันนะ
อืมโปรแกรมลัคกี้บ็อกโปรแกรม เฮ้ย
เกลือมาก อือหือ
โหยของดีทั้งนั้นเลยว่ะเพื่อน
เกลือมากเลยเหรอเพื่อน
<laughs> เฮ้ยอะไรวะมันคืออะไรอะบอมเอ้ามันคือบอม
อู้
what บอมเนี่ยบอม
เรียกเราเหมือนเพื่อน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงบอมเนี่ย <laughs> น่าจะระเบิดอยู่นะลองสักอัน
อ๋อ น่าจะแรงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ โหบอมเพื่อนเอา เปิด โอ้โห big size อันนี้โกงโกงโกง
เกม หืมเกม เกมยับ
พูดเลย
ได้เค้กเอาอีกแล้วเอามาทำไม
คือ lucky block นี้นะครับเต็มสิบผมให้ล้านเลยนะครับท่านผู้ชม มัน
ของดีเกิน
เออใช่โคตรอย่างชอบเลยอันนี้ขุดไวใช่ปะเออใช่ด้วย
อุ๊ยได้อันมาเอามาเพื่อ
<laughs>
หืม
ต้องถามว่าเอามาทำไม
ดีม
ฮะ
เฮ้ยเพื่อน
โอ้โห
ดีเจนเนอรี่สวอต
โอ้โหนัวเวนอมเนี่ย
ตีตีหนึ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
รู้เรื่องใครชนะใครแพ้ งานนี้
รู้เลยงานนี้มา
มาแน่งานนี้โอ้โห คือ ลัคกี้บล็อก ดีเกินท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ heart
ดีเกินครับ
ได้ heart มา heart มาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยได้หัวใจมาทำอะไรอ่ะ
หัวใจ
เออ heart
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เก็บไว้ก่อน ถ้าเอาออกอ่ะอ๋อเก็บไว้กับตัวมันจะเพิ่มฮิวเลือด
เพราะ เออดีดีดีเก็บไว้เก็บไว้
สวย ใช่เฮ้ยตอนนี้จะมืดแล้วไอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องรีบต้องรีบละ
โอเคโอ้โห
เอาไง เอานี้ดีกว่า
สุดจัดประหลัดบอกโอ้ยนี่มืดก็มืดเกินมองไม่เห็นเลยเลยว่ะเพื่อน
ไปไปทำเกมหมดเพื่อนเพื่อน
แต่โอเคเพื่อน อะไรวะเนี่ย
นี่ทำเสร็จอือ
โอ้ยฝนตกอีกโอ้โหท่านผู้ชมคือมันมืด
ดี
มืดแล้วแบบ โอ้โห คือ shader ผมสมจริงเกินนะครับท่านผู้ชม
โอ้สวยเกินครับ
<laughs> เออ โอเค
ไปต่อ
ต่อครับผม
เพื่อนเพื่อนเหลือกี่อัน
เหลืออีกสี่สามสองหนึ่งหมดแล้วเพื่อนเลย
เราเหลือแค่เราเหลืออีกสิบสามสิบกว่าอัน
หมด
โอ
โอเคเพื่อน้รีบเปิดเลยเพื่อน
อู้ อู้
โอเคตอนนี้ผมไม่ได้ของดีๆอะครับท่านผู้ชมอืม
โอเค
ก็คือมีเพื่อนดวงดีแล้วก็ดีด้วยนะครับนะไม่เหมือนตอนที่แล้วนะพี่แชมป์คือแบบพาผม
นี่ไง เฮ้ย มาเอามาเอานี่
<laughs> อะไร
อันไฟสวัสดมีปะ
อะไรอะ
อันไฟสวัสด
เอามีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ คือคลิปที่แล้วนะครับผมใครยังไม่ไปดูไปดูได้นะที่ผมแบบอยู่กับพี่แชมป์แล้วพี่แชมป์ก็พาผมของเปิดแบบ ได้อะไรไม่รู้อะ <laughs> ตอนนี้อยู่กับบอมแล้วแบบโอ้โหได้ของดีทั้งนั้นเลย
ดีเกินครับ โอเค
เพื่อน เพื่อนดูบินได้
ว่าไงเพื่อน โหเพื่อนทำไง
โอ้ ได้ไงวะ
อือหือ
ชุดเกราะอะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
เอ้ามันเป็นชุดเกราะอะไรอ่ะ
อือหือ
ไม่มีชุดเกราะเดียวมันกินอะไรไปวะ
ไปเตรียมของแต่ขอเคลียร์ของก่อนเพื่อน
โอเคเพื่อน
อันหนึ่ง
โอ้โหบินอย่างเท่
อ่ารองเท้านี้ดีไหม อู้
เอาเลยเพื่อน
เยอะกว่าเดิมรองเท้านี้แหละ
ชิวๆ
โอเค โอ้รองเท้าเพิ่มเลือดสวย
ตอนนี้ครับบินชิวๆครับผมนี่ครับโอ้โหวิวอย่างสวย
อันนี้ไม่เอา โอเค
โอ้โห
ไปไหนอันไหนได้อันไหนใช้ได้ก็เก็บไว้นะครับ
ใช่
อันไหนที่ทำให้เกมแคสก็อย่าเอาฮะ
<laughs> อยู่ที่ประสบการณ์พอพอเรารู้กันเราก็จะไม่ใช้เลย
แรงโอเค
โอเคนะครับผมก็ใครอยากเห็นผมพวกผมเนี่ยสองคนสู้กับชิปกับเดลนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอเคพร้อมไหมเพื่อน
อุ้ย ใช่เพื่อนเพื่อนเราอย่าเราอย่าเพิ่งจัดการให้มันตายเร็วนะเรา
พร้อม คือตอนนี้เราเดินบนน้ำไปแล้วเพื่อนดูดิ
ใช่โอ้เพื่อนบินได้เลยอ่ะ
โอเคเพื่อนเอาเลยไหมมันมาเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยอู้อู้ อู้
แรงแรง
อู้เข้าใกล้ไม่ได้
แรงเหรอ แรงเหรอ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้เข้าได้
อืออืออือมาดิก็มาดิครับ
อุ้ยเพื่อนไม่ได้
มาดิชิปกระเดวเหรอมาดิ โอ้โหโหดเกินนี่ไงโอ้ย เฮ้ยนี่ขดาบดาบโหดนะเนี่ยโอ้โห
อู้ ดาบโหดอย่างอู้เลือดแล้วมันลดโอ้โห
ไม่ลดเลยเพื่อน
เพื่อนต้องใช้ดาบไว้นั้นแล้วยังยังยังไม่ค่อยใช้เก็บไว้ก่อน
โอเคเพื่อน
ไม่ไหว
อือ
อือหือตาย
อืออือนี่ไงมาดิมาดินี่ติดกลับแล้วมึงไอชิปกระเดียวมานี่
ต้องขังไว้อย่างเดียวไม่ไหว
นี่ไงมาดิมาดิโอ้ยตีไกลว่ะเฮ้ยมันตีไกลอ่ะมันนึงต้องมีบล็อกมีบล็อกกันอยู่
เออ
โอเค เคเคมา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 ดิมาดิมาดิ
โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วเกาะแตก
อืม
โอ้
นี่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
โอ้อือไม่ไหว
ตรงนี้ไหวอยู่เพื่อนตรงนี้ไหวอยู่เพื่อนตรงนี้ไหวอยู่ตรงนี้ไหวอยู่อือหือ
ตีทีแตก
มามาอุ้ยสูสีว่ะสูสีว่ะโอ้โห
โอ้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 
โอ้ยโอ้ย
เกาะแตกไม่ไหว
เฮ้ยมันตีโหดมากอ่ะ
ไม่ไหวเราน่าจะเสมอกับมันแล้วเหรอเพื่อน
โอเค
เออ
งั้นเอางี้ดีกว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเชียร์ดีกว่านะ
โอ้
ว่าจะเชียร์ว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะนะครับผมนะ
ว่าใคร
ก็โอเคงั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราคงจบกันที่แค่นี้แหละนะครับนะใครอยากเห็นผมเออใครเห็นพวกผมเนี่ยสู้กันแบบล้านคนน่ะ
ว่าเรา อ๋อ
ไอชิคเกอร์เดลล้านตัวเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะให้กับพวกเราด้วยนะครับผมนะก็คลิปนี้
ใช่
นะครับผมพวกผมสองคนก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
บ๊ายบายครับผม
yeah.